อเคมาทีนี้ part ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องเรื่อง stateless token นะครับใน stateless token ในโลกของเราอ่ะมันมี เจ ดับเบิลยู ที อันนี้ทุกคนรู้จักดีแต่จริงๆมันไม่ได้มีแค่ เจ ดับเบิลยู ที นะมันมีอีกตัวหนึ่งด้วยที่เรียกว่า Presto แล้วจริงๆมันมีชื่ออื่นกันหนึ่งถ้าพี่จำพี่จำไม่ผิดแต่ว่ามันไม่ดังมีตัวเดียวที่ดังคือ เจ ดับเบิลยู ที Presto จริงๆยังไม่ดังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไม Presto ถึงเกิดขึ้นมาแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู เจ ดับเบิลยู ที ในรายละเอียดกันก่อน เจ ดับเบิลยู ที หนึ่งศูนย์หนึ่งก่อนเลยจริงๆแล้วเขามีเครือญาติของเขาชื่อ JOSE นะครับ J O S E ย่อมาจาก JavaScript Object Signing and Encryption นะครับ JOSE Family เนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่ เจ ดับเบิลยู ที เจ ดับเบิลยู ที เป็นแค่หนึ่ง อาร์ เอฟ ซี เป็นเป็นแค่หนึ่ง standard ตัวเดียว จริงๆมันมีเต็มเลยเนี่ย เจ ดับเบิลยู อี JSON Web Encryption เจ ดับเบิลยู เอส คือ JSON Web Signature เจ ดับเบิลยู เค คือ JSON Web Key เจ ดับเบิลยู เอ คือ JSON Web Algorithm และ เจ ดับเบิลยู เอ็ม คือ JSON Web Message ซึ่งที่พี่ list มาหกตัวจริงๆมันมีถ้าพี่จำไม่ผิดจริงๆมีทั้งหมดแปดตัวแต่ละตัวมี อาร์ เอฟ ซี ของตัวเองหมดเลยนะครับไอ้ อาร์ เอฟ ซี ก็คือถ้าถ้าใครเคยอ่านจะมันมันคือ standard document ที่มันอ่านแบบยาวๆแบบยาวมากๆเพื่ออธิบายว่าไอ้ตัวนี้มันคืออะไรนะพี่เคยอ่านจริงๆเคยอ่าน เจ ดับเบิลยู ที กับ เจ ดับเบิลยู เอ็ม ส่วนอันอื่นคือ skim เอาไม่ได้ลงรายละเอียดมากแต่ว่าไอ้พวกนี้ข้อแตกต่างมันคืออะไรนะ เจ ดับเบิลยู ที คือแบบที่เรารู้จักกันดีคือ JSON Web Token ที่เอาไว้เป็นโทเค็นที่เรามาใช้งานกันเนี่ยแหละ เจ ดับเบิลยู อี คือ JSON Web Token ก็จริงแต่ว่า encrypt ไส้ encrypt payload ซะ encrypt header encrypt payload เพื่อสร้าง format message ที่เอาไว้สามารถใช้ในกรณีที่แบบเราไม่จำเป็นจะต้องให้ปลายทางเขา encrypt ได้ไอ้ decrypt ได้หรือไม่ต้องการให้ระหว่างทาง man in the โดน man in the middle attack แล้วเราสามารถแกะ payload เข้ามาอ่านได้ครับ เจ ดับเบิลยู เอส คือ standard ที่เอาไว้ define ว่าวิธีคำนวณ signature เป็นยังไง เจ ดับเบิลยู เค คือวิธี define key ที่เอาไว้ใช้คู่กับ เจ ดับเบิลยู อี เจ ดับเบิลยู ที พวกนี้เป็นยังไง เจ ดับเบิลยู เอ คือ define algorithm หรือว่า encryption suite ที่ควรจะต้องใช้สำหรับแต่ละ standard แล้ว เจ ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้มาใหม่ ถ้าถ้าดูเลขถ้าดูเลข standard ดีๆนะ เจ ดับเบิลยู ที J เจ็ดห้าหนึ่งเก้า เจ ดับเบิลยู อี เจ็ดห้าหนึ่งหก พวกนี้มันเกิดมาไล่ๆกัน แต่ เจ ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะเพิ่งเกิดมา แปดสองห้าเก้า เนี่ยคือเพิ่งเกิดมาไม่นาน เจ ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้เกิดมาเพื่อใช้กับเรื่องการ encrypt message แบบ end to end ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีแอปพลิเคชันที่แบบเราทำ instant messaging แบบแบบ ไลน์ เงี้ยจริงๆ สามารถใช้ เจ ดับเบิลยู เอ็ม ได้ เจ ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะปกติ เจ ดับเบิลยู ที เรามี signature เดียวเนาะคือที่หาแต่ เจ ดับเบิลยู เอ็ม สามารถทำ multiple signature ได้ คือ message นี้หาคนนี้ message นี้หาอีกคนนึง message นี้หาอีกคนนึงหรือว่า message นี้หากลุ่มคนคนนี้อะไรเงี้ย เจ ดับเบิลยู เอ็ม จะสามารถใช้ตัวเนี้ยในการ define multiple signature ได้ แล้วสามารถทำให้ตัว compact message แล้วมันสามารถส่งไปหาได้หลาย ๆ ปาร์ตี้แล้วหลาย ๆ ปาร์ตี้ก็ใช้ signature ของตัวเองได้นะครับ ข้อสำคัญของการเรียนรู้เรื่องนี้ก็คือไอตัว standard ตรงนี้ที่ที่เราเราเราไปศึกษามาเนี่ยมันเริ่มมาจากแค่ เจ ดับเบิลยู ที ตัวเดียว แล้วพอเราเปิดประตูเราลองลง detail มันปุ๊บเราจะเปิดประตูบานใหญ่มากว่าแบบโอ้มันมีอย่างนู้นอย่างนี้ด้วย แล้วแล้วพอเรายิ่งศึกษาลึกเราจะยิ่งรู้ถ่องแท้เนาะแล้วก็เราจะสามารถบอกได้ว่าเฮ้ยถ้าเราอยากทำ instant message ใช้ เจ ดับเบิลยู เอ็ม สี่ เราเรารู้จัก standard นี้ขึ้นมานะ หรือในมุมกลับเนาะ เจ ดับเบิลยู เอ็ม ปกติเวลาพวก อาร์ เอฟ ซี พวกนี้มันเขียนอะมันจะมีปัญหามาบอกก่อนว่า อันนี้เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราวันดีคืนดีเราอยากทำ instant messaging ถ้าเรามีความรู้นี้ติดไว้ในหัว เราจะบอกได้ว่าอ๋อเดี๋ยวคุณจะเจอปัญหานี้นะ ซึ่งไอ้ตัวนี้มันพยายามแก้แล้ว มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องใช้ เจ ดับเบิลยู เอ็ม แต่อย่างน้อยคุณจะรู้ว่าปัญหาที่มันที่คุณ expect อะมันหน้าตาจะเป็นประมาณไหน คุณจะสามารถบอกได้เลยอะไรเงี้ยนะครับโอเค ทีนี้กลับมาเรื่อง เจ ดับเบิลยู ที กันนิดนึง ถ้าดู anatomy ของ เจ ดับเบิลยู ที แบบ simple เนาะ อันนี้ทุกคนก็จะรู้จักว่ามี header มี payload และมี signature นะครับ ส่วนที่มันทำให้ เจ ดับเบิลยู ที มันเป็นคำว่า stateless ได้ เพราะว่า เจ ดับเบิลยู ที เป็นคนถือ state ให้ เพื่อเซิร์ฟเวอร์จะได้ stateless นะครับคำว่า stateless มันหมายถึงว่าอีกอีกปาร์ตี้หนึ่งจะได้ stateless เพราะตัวเองมันมันถือมาให้เรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้เราเรามาดู header กันบ้าง header ของ เจ ดับเบิลยู ที อ่ะมันจะมีอัลกอริทึมที่เป็นหัวเนาะอันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี เอช เอส สอง สองห้าหก คือ เอช แมค แล้วก็ใช้ตัว hashing เป็น SHA สองห้าหกเนาะทีนี้จริงๆแล้วมันจะมีคอนเซปต์อื่นที่มันแทรกเข้ามา เช่น ถ้าใช้เป็น อาร์ เอส มันเป็น asymmetric key แล้ว พอเป็น asymmetric key ส่วนมากถ้าทำมาดีเนี่ยมันจะมี key ไอ ดี มาด้วย ไอ้ key ไอ ดี นี่ไว้ทำอะไร ปกติเวลาเราทำ private และ public key ใช่ไหมมันจะมีปัญหาว่าขา private ของเราเนี่ย ปกติแล้วเขาจะออก key คู่ public private อ่ะเขาจะออกมาแล้วเขาเซตอายุให้มันอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าทุกครั้งที่เราปล่อยให้ public key เป็น public ก็แปลว่ามัน prone ที่จะโดน attack ง่ายขึ้น แปลว่าถ้าเกิดว่าใครสามารถไปทำคล้ายๆ rainbow table แล้วก็ไป look up หาตัว private key ที่สามารถมา fit in กับ public key นี้ได้ มันก็จะเป็นช่องโหว่ไปในตัว ซึ่งอันนี้วิธีแก้ง่ายก็คือต้องออก key ใหม่เรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเกิดว่าประเด็นคือเราจะ rotate key เมื่อไหร่เนี่ยไอ้ เจ ดับเบิลยู ที ก็คิดไว้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าจะ rotate key อ่ะเราก็ต้องมี key ไอ ดี มาประกอบนะ เพื่อบอกว่าไอ้ตัว เจ ดับเบิลยู ที ตัวเนี้ย sign ด้วย key ตัวไหน เพื่อเปิดโอกาสให้ตอนที่เรา key ตัวเนี้ยเราจะเลิก sign ด้วย key ตัวนี้แล้วนะ เราจะได้ปล่อยให้ key เนี้ยมันยังอยู่ใน public key ต่ออีก สิบห้า วันสมมติเป็นเป็น grace period แล้วในระหว่างนั้นอ่ะตอนที่ key ตัวใหม่ออก Token ตัวใหม่ก็จะใช้ key ไอ ดี ชุดใหม่ในการ issue ตัว Token ชุดชุดใหม่ไปด้วย เพราะฉะนั้น key ไอ ดี มาเป็นเป็น key สำคัญมาก ๆ ที่ใช้ในการอนุญาตทำให้เราเกิด rotate key ได้ง่ายนะครับ แต่จริงๆ เค ไอ ดี ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแค่นั้นนะ มันมันมันมีเรื่องอื่นด้วยอย่างเช่น สามารถเลือก support algorithm ได้ เช่น สมมุติบอกว่าหลังบ้านเรา support อาร์ เอส สองห้าหก support อี ซี สองห้าหก ด้วยอะไรเงี้ย เค ไอ ดี ก็ใช้ตัวเป็นตัวชี้กลับไปว่าใช้ key ชุดไหนนะ ใช้ เจ ดับเบิลยู เค ชุดไหนนะ ในการ identify public key ตัวนี้นะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จริงๆ เจ ดับเบิลยู ที มันโดน attack ได้ มันโดน attack ด้วยการ set algorithm เป็น none นะครับ เพราะว่า algorithm เป็น none เป็น valid algorithm ใน อาร์ เอฟ ซี standard ของ เจ ดับเบิลยู ที ด้วยซ้ำถามว่าเซตไปทำไม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเขาเขาจะมีตัวนี้ support ไว้เพื่ออะไร แต่ว่ามันมีแล้วกัน เอ่อแล้วก็สมัยก่อน dev ที่เขียนนะสมมุติว่าสมมตินะเราเรามี เจ ดับเบิลยู ที มาปุ๊บฝั่งหลังบ้านเราบอกว่าเอ้ย validate signature จบ จริงๆมันไม่จบเนาะเพราะว่าปกติหลักการที่ถูกต้องในการ validate เจ ดับเบิลยู ที คือต้อง validate algorithm ด้วยว่าเรา support algorithm อะไรบ้าง เพราะมันโดน attack ได้ ไอ้โทเค็นที่เราส่งไปอ่ะถ้าคนอยาก attack นะแค่เปลี่ยน algorithm เป็น none แล้วส่งมาที่หลังบ้านเรา แล้วหลังบ้านเราสมมติว่าเราเขียนไม่ดี เราไม่ได้ validate algorithm ไว้ มันก็จะให้ผ่าน เพราะว่าถ้า algorithm เป็น none แปลว่าอ๋อตั้งใจจะส่งแบบไม่สีเขียว แล้วก็มันก็ปล่อยทะลุเลย อันนี้เป็นไปได้ แต่ library สมัยนี้มันจะพยายามไม่ support none โดย default แต่ว่ายังไงก็ตามเวลาเราเขียนนะเราควรจะใส่ เราควรจะระบุไปเลย บอกว่าอีตอน validate ระบุลงไปว่าเรา support algorithm อะไรบ้างนะครับ โอเค เมื่อกี้ที่บอกว่านอกจาก validate signature แล้ว นอกจาก validate algorithm แล้ว สิ่งที่เราควรจะ validate เสมอเสมอก็คือ issuer และ audience issuer กับ audience เนี่ย มันเป็น key ที่สำคัญคือ issuer คือบอกว่าใครเป็นคนออกโทเค็นนี้ให้ และ audience คือโทเค็นนี้เกิดมาเพื่อใคร โดยปกติแล้วอย่างถ้าถ้าอย่างใน Firebase ก็คือตัว issuer ก็จะบอกว่า เอ้ย จากโปรเจกต์ไหนของ Firebase แปลว่าถ้าเกิดว่าเขาไปหยิบโทเค็นของ Google เหมือนกัน มัน valid เหมือนกันนะ signature ก็ถูก เพราะว่า signature เป็น signature ของ Google แต่ว่า issuer เป็นของอีกเจ้าหนึ่งแต่ว่ายิงเข้ามาที่ service เราควรจะให้ผ่านไหม ก็ไม่ควรนะ เพราะว่ามันเป็นโทเค็นที่ออกมาเพื่อแอปอื่นนะครับ หรือว่าแม้แม้กระทั่ง audience เหมือนกัน ก็คือยิงมาให้อีกแอปหนึ่งอีกแอปหนึ่งก็อยู่ๆก็รับเข้าไปเลย เพราะไม่ได้ validate audience มันก็จะมันก็ใช้ไม่ได้ แต่บางทีก็บางบางคนอาจจะงงว่า เอ้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ใช้ไอตัว library ของ Google อยู่แล้วมันจะไม่เจอปัญหานี้ใช่ไหม ใช่ครับ ไม่เจอ แต่ว่าในในในบางกรณีเวลาเราดีไซน์แอปขึ้นมาเงี้ย เราบอกว่า เออถ้าเราเราอยากจะทำให้แอปเราเป็น multi tenant เราจะต้อง support ได้หลาย ๆ Google Application อันนี้ก็จะเริ่มเป็น key ที่สำคัญแล้วที่เราจะต้องมา aware ว่า เออทำยังไงมันถึงจะถูกต้องนะนะครับ อีกอันหนึ่ง key ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือ expiration คือปกติแล้วโทเค็นจะมี expiration เนาะซึ่ง expiration เนี่ยบางทีมันจะมีเรื่อง latency อะไรเงี้ยที่เป็นปัญหาทำให้ตัว expiration อะโทเค็นตอนตอนที่ยิงออกมามันยังไม่หมดอายุอะแต่พอมาถึงแล้วมันหมดอายุอะไรเงี้ย ปกติแล้ว library ที่มันเขียนไว้ดีๆ มันจะมีพารามิเตอร์ที่เรียกว่า clock skew C L O C K S K E W clock skew ตัวเนี้ยเป็นเพื่อบอกว่าเราสามารถปิด requirement ของ expiration time ได้ ว่าเราอนุญาตให้มี grace period ห้า วินาที สิบห้า วินาทีอะไรเงี้ยอันอันนี้ทำได้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราจะต้องเอาตัวนี้ไปเสร็จแล้วเราก็ตีความแบบตรงตรงตรงๆเลย เราถ้าเรารู้detail เราสามารถพลิกแพลงได้ค่อนข้างเยอะเนาะนะครับ อ่าส่วน signature อันนี้อันนี้น่าจะ basic อันนี้ไม่มีอะไรนะครับอ่าทีนี้เรากลับมาดูที่ใน detail ของ algorithm กันบ้าง algorithm ประกอบไปด้วย สอง ส่วนใน เจ ดับเบิลยู ที เนาะคือขา signing และขา hashing นะครับขา signing เอช เอส สองห้าหก ถ้า scary version เลยคือ HMAC signature with S H A สองห้าหก อาร์ เอส สองห้าหก ก็จะเป็น อาร์ เอส เอ เอส เอ พี เค ซี เอส อะไรเงี้ยชื่อชื่อ algorithm ตัวนี้เป็นยาวๆตรงเนี้ยไอตัวข้างล่างตัวเนี้ยที่ชื่อ scary version ตัวเนี้ยมันคือชื่อ actual algorithm ที่ใช้ในการ sign ตัว payload นะครับ แต่ก่อนมาตรงนี้กลับมานิดนึง เอช เอส สองห้าหก คืออะไร เอช เอส สองห้าหก HMAC คือในในโลกของ encryption หรือหรือ crypto เนี่ยมันมันจะมีสองแบบเนาะมันมีเรียกว่า symmetric key และ asymmetric key symmetric key คือใช้ secret ตัวเดียวกัน ต้องเท่ากันแปลว่าคนที่ sign และคนที่ validate ต้องแอบถือ secret เดียวกัน ต้องหาทางแอบถือกุญแจตัวนี้ให้ได้ แล้วอีกแบบหนึ่งคือ asymmetric asymmetric หมายถึงว่าต้องมีคู่ public และ private ตอน sign ต้องใช้ private ตอนอ่านใช้แค่ public ก็ได้อะไรประมาณนี้ ในในในเชิง detail จริงๆ มันจะมี detail เยอะกว่านั้นนะบางบางบางอัลกอริทึมมันใช้ public คู่ private บางบางอัลกอริทึมก็อาจจะเป็น implement คนละแบบ แต่ anyway ก็คือเอ่อถ้าถ้ามันเป็นเอ่อ symmetric อะครับ โดยปกติแล้วมันจะค่อนข้างเร็ว เพราะว่าวิธีคำนวณมันจะค่อนข้างง่าย แต่ถ้าเป็น asymmetric มันจะกินเวลาค่อนข้างเยอะ ซึ่งตัว เจ ดับเบิลยู ที ก็เปิดเป็นทางให้ทีม developer เลือกได้เองเลยว่าอยากเอาอะไร คุณจะ mix and match ยังไงก็ได้ เอช เอส สองห้าหก หรือว่า เอช เอส ห้าหนึ่งสอง เอช เอส สามแปดสี่ อะไรก็มีนะครับ เอ่อซึ่ง เอช เอส เนี่ยก็ข้อเสียมันมีเยอะคือมันต้องแชร์ secret ซึ่ง secret มันเป็นอะไรที่ปกติไม่ควรจะออกจากเซิร์ฟเวอร์เลยด้วยซ้ำถ้าตัว client ที่เป็นหน้าเว็บบ้านเราเนี้ย ตัวที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์มันโดนแฮ็กง่ายมาก เพราะฉะนั้นปกติแล้วเขาจะใช้ Public และ Private แทนนะครับ แล้วก็ Secret จะไม่ไม่ไม่แชร์กัน ปกติเขาก็จะใช้พวก อาร์ เอส แทนนะ เอ่อทีนี้ อาร์ เอส สองห้าหก พวกเนี้ยจริงๆมันมีอีก variation หนึ่งตัวใหม่เรียกว่า พี เอส สองห้าหก แต่จริงๆ พี เอส สองห้าหก อ่ะมันคือ อาร์ เอส เอ เหมือนกันเนาะแค่ว่าข้อแตกต่างที่สำคัญมากๆของ อาร์ เอส กับ พี เอส คือ อาร์ เอส เวลา sign signature แล้ว signature จะได้ค่าเดิมเสมอ แต่ พี เอส จะเพิ่ม probability เข้าไป หมายถึงว่าพอเรา sign ปุ๊บ เราจะได้ signature ที่ไม่เหมือนเดิมทุกครั้ง แม้กระทั่ง payload หน้าตาแบบเดียวกันนะ เรา sign ครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองจะได้ค่าที่ไม่เหมือนเดิม อันเนี้ยเพื่อทำให้มันโดน attack ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าค่ามัน reverse engineer ยาก สุดท้าย อี เอส อี เอส ตัวนี้ย่อมาจาก elliptic curve E C D S A ตัวนี้มันคือ elliptic curve ซึ่งมันเป็นอัลกอริทึมที่มาดังตอนที่เป็นคริปโตแล้ว ในโลกของคริปโตอ่ะเขาใช้ตัวนี้ในการ sign พวกไอตัวบล็อกเชนใหญ่ๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือใช้ใช้ elliptic curve ทำถามว่าเมื่อไหร่เราควรใช้ อี เอส เมื่อไหร่เราควรใช้ พี เอส ต้องบอกว่าปกติตรงนี้เราเราไม่ค่อยได้เลือกเท่าไหร่ แต่จริงๆมันมี benefit ที่ อี เอส มัน offer คือ อี เอส อะ payload มันจะเล็กกว่า เพราะว่าวิธีการคำนวณของ E elliptic curve เนี่ยมันยากกว่าตัว อาร์ เอส เอ อาร์ เอส เอ มันใช้เลขสองมันใช้เลข prime สองเลขยกกำลังรวมกัน แล้วมันจะได้ตัวเลขใหญ่มหาศาลมาตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้มันจะ reverse engineer ยากเวลามันจะไปหาพวก factor แต่ว่า elliptic curve มันจะใช้แบบกราฟเป็นเส้นวงรีแล้วก็จิ้มไปจิ้มมาหลาย ๆ หลาย ๆ รอบ เพื่อหาเลขว่าเอ้ยเลขตัวนี้กับเลขตัวนี้มันจะเป็นเลขคู่กันนะ ทีนี้ในโลกของ post quantum quantum world เนี่ยคือเขาจะบอกว่าที่เขาบอกว่าเอ้ยหลังควอนตัมแล้ว อาร์ เอส เอ มันจะไม่มีประโยชน์ใช่เพราะว่าวิธีการคำนวณควอนตัมมันสามารถ crack ไอตัว อาร์ เอส เอ คือรู้แค่ public สามารถหา private ได้ง่ายมากๆอะไรอย่างเงี้ยใน quantum computing แต่ว่าใน อี เอส อ่ะมันจะยังไม่เป็นเคสแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่า อี เอส เนี่ยปกติ safe กว่าพวก อาร์ เอส เอ นะครับเดี๋ยวเราลงไปถึง Presto มันก็จะมีคนมาด่าเรื่องนี้เหมือนกันว่าเอ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะทีเดียวนะครับโอเคซึ่งก็มาถึงแล้วเรื่อง Presto เมื่อกี้คือวิธีเลือกอัลกอริทึมคือปกติอัลกอริทึมเราเราเลือกไม่ค่อยได้นะ แต่ว่าถ้าเลือกได้ อาร์ เอส เอ กับ พี เอส ก็ควรจะใช้ พี เอส ส่วน elliptic ถ้าเป็น elliptic curve ถ้าเขามี choice ก็ดีครับ เพราะว่าตัวอัลกอริทึมมันจะทำให้ตัว signature ของเรามันสั้นกว่าค่อนข้างเยอะ ปกติแล้ว อาร์ เอส เอ ต้องใช้ สองพันสี่สิบแปด บิต เพื่อให้มันเท่ากับ elliptic curve ที่อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ บิตอะไรเงี้ย ก็ถ้าเลือก elliptic curve ได้ก็ก็ก็ลองดูก็ดีนะครับ หรือหรือไม่งั้นก็ปล่อยให้เป็น choice ไปเลย ว่ามันจะจะใช้ตัวไหนก็ไปแล้วแล้วแต่ว่า Key ไอ ดี ตัวไหน support นะครับ อ่ะถัดมาคือ Presto คนที่ออกแบบ Presto คือทีม Security ในขณะที่คนที่ออกแบบตัว เจ ดับเบิลยู ที มันไม่ได้เป็นทีม Security ซะทีเดียว ทีม Presto อ่ะคือเกิดมาจากทีม Security โดยเฉพาะ เขาบอกว่า เจ ดับเบิลยู ที อ่ะมันไม่ safe เลย อย่างเช่นเฮ้ยต้องตั้งแต่อัลกอริทึม none และใส่อัลกอริทึม none ได้ แต่ว่ามันเปิด choice ให้ dev เลือก choice ที่ผิดได้ง่ายมาก เขาเลยบอกว่า standard เนี้ยมันเป็น broken standard แต่สุดท้ายมันก็มีแต่คนใช้กันนะเนาะเจ้าใหญ่เขาก็ใช้กัน ซึ่งไอ้ Presto เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเชื่อเราเราดีไซน์มาแล้ว คือ Presto จะมีแค่คนที่เลือกอัลกอริทึมมาให้แล้วอ่ะมันคือทีม Security เท่านั้น แล้วไอ้ทีม Security เขาจะ define เป็น standard มา ซึ่ง standard ของ Presto ก็จะมีเวอร์ชันแล้วก็มี key เพื่อบอกว่าในเวอร์ชันนี้มีอยู่แค่สองแบบนะคือ local กับ public ตอนนี้ Presto มีทั้งหมด สี่ เวอร์ชันมั้งซึ่งไอ้ Presto เวอร์ชันถ้าเวอร์ชันสี่ออกเวอร์ชันหนึ่งและสองต้อง obsolete อะไรประมาณนี้ เพื่อเป็นตัว make sure ว่าอัลกอริทึมที่ใช้ในการ sign payload พวกนี้จะต้อง up to date เสมออะไรเงี้ยครับเอ่อ Presto ก็เลยมาในใน way นี้ ซึ่งข้อดีของ Presto คือมันเล็กกว่า แล้วก็แล้วก็มัน encrypt เสมอ แต่ว่า philosophy ของมันก็จะไม่เหมือน เจ ดับเบิลยู ที ที่อนุญาตให้ใครก็ได้มาแกะ โอเคเรื่องสุดท้ายคือเรื่อง sender constraint เรื่องนี้จะอาจจะเข้าใจยากนิดนึง แต่ว่าความหมายมันมาอย่างนี้ sender constraint คืออย่างนี้ครับ คือปกติเวลาเราใช้ Token เนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ เราทำแอปของเราเสร็จปุ๊บ ไอ้ Token ของเราเนี่ย มันจะมีอายุใช่ไหมเสร็จแล้ว Token ของเราก็ต้องไปเก็บสักที่หนึ่ง เช่นไปเก็บในคุกกี้ เก็บไปใน local storage หรือเก็บไปสักที่หนึ่งแปลว่าใครก็ได้สามารถ หรือว่าถ้าเป็น dev ก็เปิดไอ้แท็บ เอฟ สิบสอง กดดู header request ที่ที่ส่งไปใน bearer copy key ส่งแปะใน Postman แล้วก็ยิงได้เลย อันนี้มันแปลว่าคนที่ส่งคนที่ใช้ใช้ Token คนนี้มันไม่ถูก constraint เลย คือขอแค่ Token ตัวนี้ออกใครก็หยิบไปใช้ได้นะครับ มันก็เลยมันก็เลยดูเหมือนไม่ secure ซึ่งมันก็แอบไม่ secure จริงๆแหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบมีสมมุติว่าเราไปลง Proxyman เราเราไปหยิบ Token มาเราสามารถเอาเอาเอา Token ตัวนี้ไปหยิบไปใช้ที่ไหนก็ได้นะครับ ซึ่งก็เลยเป็นที่มาของ concept sender constraint คือ Token ออกมาแล้วคนที่ส่งได้ควรจะมีแค่คนเดียว คือคนที่เป็นคนขอ Token เท่านั้นนะครับ ทีนี้ attempt ในการที่จะ fix ปัญหาเนี้ยมีอยู่สอง approach approach ที่หนึ่งคือ เอ็ม ที แอล เอส เอ็ม ที แอล เอส เนี่ยจริงๆ ถ้าทุกคนเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว เอช ที ที พี เอส ก็จะมี เอส เอส แอล หรือ ที แอล เอส นะครับ ที แอล เอส คือย่อมาจาก Transport Layer Security ส่วน เอ็ม ที แอล เอส อ่ะมันคือถ้าในภาษา Security ก็คือการพิมพ์ cert เก็บไว้ที่ Client แล้วบอกว่า Client เวลาจะคุยกับเซิร์ฟเวอร์ นอกจากที่เซิร์ฟเวอร์จะต้อง present ตัวเองแล้วว่า เอ้ย ฉันเป็นใคร ฉัน valid ยังไงอะไรเงี้ย ก็จะเป็นฝั่ง Client ที่จะต้องตอบไปด้วยว่า เฮ้ย เราคือคนนี้นะ คุณสามารถเชื่อได้จาก Certificate ที่เราถืออยู่ ทีนี้ก่อนก่อนที่จะมาลงในรายละเอียดตรงนี้เรามาดู ที แอล เอส กันนิดนึงว่ามันทำงานยังไง ที แอล เอส ปกติเวลาทำงานมาจะง่ายๆ ก็คือ Client จะส่งไปบอกเซิร์ฟเวอร์ก่อนบอกว่า Hello เรามี ที แอล เอส เวอร์ชันนี้นะ เราก็มี detail แบบนี้เซิร์ฟเวอร์ก็ตอบมาบอกว่าโอเค เรา support ที แอล เอส เวอร์ชันนี้เราก็มี detail อย่างนี้ เราอาจจะส่งเลข random มาให้เลขหนึ่งนะครับ Server Certificate เราก็จะส่ง Server Certificate มาด้วย แล้ว Client สิ่งที่ Client ต้องทำก็คือ validate against ซี เอ ซี เอ คืออะไร ซี เอ คือ Certificate Authority หมายถึงว่าบนโลกนี้มันจะมี ซี เอ อยู่ไม่แค่แค่ไม่กี่เจ้า แล้วเบราว์เซอร์ทุกตัวของของเราอ่ะจะมี ซี เอ ที่เป็น Public ซี เอ เก็บไว้ เพื่อว่าทุกครั้งที่เราจะต้อง validate ที แอล เอส อ่ะไอ้ฝั่ง client ของเราที่เป็นเบราว์เซอร์ของเราเนี่ยจะได้ validate ซี เอ เป็นนะครับ พอเราได้ไอ้ certificate จากฝั่งเซิร์ฟเวอร์มาปุ๊บเราก็ validate ชนกับไอ้ตัว certificate ของ ซี เอ ที่ฝังไว้ในเครื่องเรา ถ้ามันเชื่อได้แล้วก็ตัว ซี เอ ก็เชื่อได้ชนกัน เอ้ย มันทรายกันถูกนี่นะ มันก็จะอนุญาตให้ผ่านนะครับ อันนี้คือขาเดียว อันนี้คือ ที แอล เอส ขาเดียว ไม่ไม่ไม่ใช่ mutual พอมันผ่านปุ๊บ client ตัว client ก็ส่ง pre master secret ไปให้ pre master secret มันคือครึ่งหนึ่งของเลข prime ส่งส่งไปให้ที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ แล้วทั้งสองข้างก็จะเอา secret ที่แอบส่งกันให้ไปแล้วระหว่างสองครั้งมาคำนวณ เพื่อหา secret ที่มันค่าเท่ากันนะครับ หลักการอันนี้มันคือเกิดจากการแอบส่ง secret สองข้างที่เอาสองข้างมาคำนวณแล้วต้องได้ค่าเดียวกันขึ้นมานะครับพอเราได้ secret ค่าเดียวกันมันก็สามารถ communicate ด้วย symmetric key ได้แล้วเพราะว่า secret มันสองข้างมาเท่ากันนะครับอันนี้ก็จะเป็น ที แอล เอส นี่คือการหลักหลักการทำงาน ที แอล เอส ง่ายๆแต่ว่าพอเป็นของ mutual ที แอล เอส อะสิ่งที่มันแอบเติมมามันคือตอนที่เซิร์ฟเวอร์ส่ง server certificate แล้วเซิร์ฟเวอร์จะ request client certificate ด้วยแล้ว client จะต้องตอบ certificate กลับไปนะครับแล้วเซิร์ฟเวอร์ก็จะ validate กับ ซี เอ เหมือนกันซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็น ซี เอ ตัวเดียวกันนะแล้วแล้วแต่ว่าเอ่อ client ตัวนี้ใช้ ซี เอ ตัวไหนนะครับแล้วก็เอ่อใช้ตัวเนี้ย ก็ที่ที่เหลือก็จะส่ง secret ตามกันไปตรงนี้ก็สุดท้ายก็จะได้ ที แอล เอส ที่ที่ establish กันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ไอ้ที่อุตส่าห์เล่ามาซะยาวตัวเนี้ยเพื่อจะบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเป็น เอ็ม ที แอล เอส อ่ะเซิร์ฟเวอร์จะถือ certificate หนึ่ง client จะถือ certificate หนึ่งเซิร์ฟเวอร์จะมี info ว่าไอ้ client ตัวเนี้ยเวลาส่ง เอ พี ไอ มาขอโทเค็นอ่ะมันจะรู้ว่ามาจาก ที แอล เอส ก้อนไหนมันจะรู้ว่าว่ามาจาก certificate อะไรมันสามารถหยิบ certificate อันนั้นนะคำนวณ fingerprint แล้วก็แปะไว้ในโทเค็นตอนออกได้แปลว่าสมมุติว่าเราเป็น client เราเรายิงไปไปขอเซิร์ฟเวอร์บอกว่าขอโทเค็นหน่อย แทนที่เซิร์ฟเวอร์จะตอบเป็นโทเค็นแบบ เจ ดับเบิลยู ที ง่อยๆกลับมามันจะแอบ attach ตัวเคลมตัวหนึ่งที่เรียกว่า ซี เอ็น เอฟ มาให้ ซี เอ็น เอฟ ย่อมาจาก confirmation confirmation ตัวนี้ไส้มันจะเป็นบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยออกมาเพื่อ client คนนี้เท่านั้น client ที่ถือ certificate นี้เท่านั้นนะครับ พอมันทำอย่างนี้ปุ๊บแปลว่าทุกๆครั้งที่ access token นี้ถูกหยิบไปใช้อะ ไอตัวเซิร์ฟเวอร์จะต้อง validate ซี เอ็น เอฟ ด้วยว่าไอตัว ที แอล เอส layer ที่มันเกิดขึ้นข้างล่างมันตรงกันกับ certificate ที่ไอตัว token ที่ token ตัวนี้ผูกอยู่หรือเปล่าถ้ามันตรงกันก็โอเคทุกอย่าง happy ก็อนุญาตให้ให้มันส่งได้แปลว่าสมมติว่าเราหยิบ copy access token ตัวนี้ส่งให้เพื่อนบอกว่าเฮ้ยเอาไปรันบน Postman สิเขาก็จะรันไม่ได้เพราะว่าคนละใครคนละ certificate กันอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะมีสิทธิ์ว่าจะเกิดขึ้น โอเคถัดมาคือ sender constraint นะครับ sender constraint ตัวหนึ่งจะเรียกว่า ดี พี โอ พี นะครับย่อมาจาก demonstration proof of possession